ไปกันที่เทศบาลตำบลพิมายนะคะมีการเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่นะคะที่พลาดไม่ได้ก็คือกระทงหมูเด้งค่ะ นางสาวกันนิกาพัฒนาพีระเดชนะคะนายกเทศมนตรีตำบลพิมายเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายนที่ถนนริมลำน้ำจักราชเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งประเพณีลอยกระทงในปีนี้ทางเทศบาลตำบลพิมายได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีร้านจำหน่ายอาหารพื้นบ้านมากมายการแสดงต่างๆรวมทั้งการประกวดนางนพมาศเพราะเชื่อว่าประเพณีลอยกระทงนั้นคือความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่คงคาที่คอยดูแลปกปักสายน้ำต่างๆว่ากันว่าแม่คงคาเป็นเทพธาตุน้ำนะคะที่สถิตอยู่บนสวรรค์มีหน้าที่ในการรักษาแม่น้ำบนสวรรค์ครั้งหนึ่งพบว่าโลกมนุษย์เกิดความแห้งแล้งไม่มีน้ำกินน้ำใช้พระศิวะจึงขอให้แม่คงคาลงจากสวรรค์ช่วยเหลือโลกค่ะ แต่เนื่องจากพระแม่คงคามีฤทธิ์เดชอย่างมหาศาลหากเสด็จลงไปทั้งองค์อาจทำลายล้างโลกมนุษย์ได้นางจึงเปลี่ยนพลังของนางให้เป็นสายน้ำไหลจากมวยผมของพระศิวะลงไปยังโลกโดยฝั่งขวาให้ไหลลงไปเป็นแม่น้ำคงคาส่วนฝั่งซ้ายจะไหลลงไปทางจีนออกมาทางทิเบตและหิมาลัยกลายเป็นแม่น้ำโขงด้วยเหตุนี้นะคะผู้คนที่นับถือพราหมณ์ฮินดูจึงมีคติความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาในทุกๆปีซึ่งก็มีการส่งต่อความเชื่อนี้มายังคนไทยด้วยนะคะก็มีประเพณีลอยกระทงขึ้นซึ่งกระทงที่เป็นกระแสในช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือกระทงเจ้าหมูเด้งค่ะก็ทำมาจากขนมปังนะคะเป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดาผู้ชื่นชอบชื่นชมรักใคร่เจ้าหมูเด้งเป็นอย่างมากเลยค่ะ